รู้หรือไม่แค่กดจุดก็บรรเทาอาการสายตาฝ้าฟางมองไม่ชัดได้แล้วค่ะ เวลาที่เรากดจุดนะคะ อย่าปล่อยให้ผิวหน้าแห้ง ควรมีความชุ่มชื้นนะคะ การหล่อลื่นของน้ำมันหรือผลิตภัณฑ์ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะกดบริเวณตรงหัวตาตรงจุดนี้จะช่วยให้ผ่อนคลายมากขึ้น ค่อยๆกดใช้อุ้งมือบริเวณตรงจุดนี้นะ จุดที่2เลยนะคะ ให้เรากดที่เบ้าโครงกระดูกตาล่าง มันจะมีรอยบุ๋มๆค่อยๆกด ซึ่งจะช่วยลดอาการบวมถุงใต้ตาคล้ำได้ค่ะ และ 3 กดบริเวณขมับนะคะ ผ่อนคลายความเหนื่อยล้า ผ่อนคลายความเครียดความวิตกกังวลได้ สามารถใช้นิ้วมือคลึงได้วนเบาๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็รีดค่ะทุกคน จุดต่อไปนะคะคลึงบริเวณหัวตาตรงนี้ดึงขึ้นจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดให้เลือดไหลเวียนดีนะคะ คนที่มึนๆงงๆลองกดจุดนี้ดูจะช่วยให้สมองเนี่ยเบาโล่งขึ้น กดคลึงเสร็จปุ๊บแล้วก็รีดค่ะ เราสามารถทำได้ทุกวันนะคะ วันไหนที่คุณเนี่ยใช้สายตาในการทำงานเยอะมากเกินไป รู้สึกอาการปวดหัวมึนงงสายตาฝ้าฟาง สามารถนำเทคนิคนี้ไปทำได้ค่ะ จะทำให้ตัวเองหรือทำให้กับคนที่คุณรักก็สามารถทำได้นะคะ หรือท่านไหนสนใจที่อยากจะมาเรียนรู้ทำเป็นอาชีพ ทางธัญนีของเราเปิดสอนแล้วนะคะ ได้รับรองจากกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงแรงงาน และกระทรวงสาธารณสุขเรียนจบแล้วรอใบรับรองจากกระทรวงใช้ไปประกอบยื่นเรื่องเปิดร้านไปรับนวดได้แบบถูกต้องตามกฎหมาย แล้วมาเจอกันที่ธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ